ฟาร์มบราห์มันบ้านโฮ่งนะครับเป็นสายพันธุ์บราห์มันเป็นหลักครับผม checker ก็จะเช็คสัตว์ว่าแม่ตัวไหนพร้อมผสมนะครับช่วยเราในการจับสัตว์ให้แม่นขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำอุ่นน้ำอุ่นนี่อยู่ประมาณ 37 องศานะครับเนาะบ่เกิน
ครับ
40 อันนี้เป็นไนโตรเจนเหลวนะครับที่เก็บน้ำเชื้อนะครับอันนี้เขาจะ warm น้ำเชื้อก่อนนะครับ
ครับก็ได้ครับ
น้ำเชื้อนี่อยู่ประมาณอันนี้หลอด 0.25 ครับผมใจนิดเดียวแต่น้ำเชื้อของเปิ้ลนะครับน้ำเชื้อของเปิ้ลที่อยู่ในหลอดนะครับเยอะเยอะมากครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับการผสมเทียมเสร็จเรียบร้อยครับ
ครับ อ๋อ แค่นี้
แค่นี้ครับผมเอาผสมไปวันนี้ครับนับรอบเนาะการตกไข่ของมันเนี่ยครับมันก็ถ้าสมมุติว่ามันบัติดอีกประมาณ21วันมันก็จะกลับสัตว์แถมรอบหนึ่งหน้าตอนนี้นะครับการเลี้ยงอาชีพวัวคือตอนนี้ดีมากครับเพราะว่ามันนึงมีพ่อค้ามาถามตลอดเลยครับพ่อค้าแล้วก็คนรักวัวสวยงามครับเขาเปิ้ลชอบเปิ้ลตึงเสาะหาครับอยากให้เห็นว่าการผสมเทียมเนี่ยกับลูกที่ได้ครับมันคุ้มค่าแล้วก็ราคาขายได้ดีกว่า
อ๋อ อืม อืม สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ วันนี้เรามากันที่จังหวัดลำพูนนะครับบ้านห้วยห้า อำเภอบ้านโฮ่งนะครับ วันนี้เรามากันที่ฟาร์มงัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับ
สวัสดีครับกับผม กิติรัตน์อินทนุครับชื่อเล่นชื่อโน่ครับ
ครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มบราห์มันบ้านโฮ่งนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ฟาร์มตั้งอยู่ที่ บ้านห้วยห้านะครับตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับ
อืมครับผมครับฟาร์มเขาส่วนมากนี่เลี้ยงวัวสายพันธุ์อย่างครับเนี่ย
ครับ เป็นสายพันธุ์บราห์มันเป็นหลักครับผม
ส่วนมากเป็นบราห์มันเนาะอืมครับผมมีกี่ตัวครับวัวบ้าน
ครับบราห์มันเป็นหลักครับงัวเนื้อนะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงอยู่10ตัวครับทั้งงัวนมนะครับ เลี้ยงอยู่ 10ตัว
อืม ครับผมครับแล้วเขาเลี้ยงอยู่ตรงไหนครับตัวนี้ เลี้ยงอยู่ตรงไหนครับ
เลี้ ยงอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อโอเคครับอันเดี๋ยวช่วยปลาไปพอแน่นอนครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวผมปาไปดูเลยครับ
ครับผม
โอเคได้เลย
ครับผมตรงนี้ในส่วนของอย่างครับ
อันนี้ในส่วนของ งัวนมครับงัวนมรุ่นเนาะผมก็จะเลี้ยง มีทั้งงัวนมตัวแม่นะครับ
ครับ
งัวนมตัวแม่แล้วก็งัวนมตัวปูนะครับงัวนมตัวปูนี่ก็จะเป็นรายได้เสริมประจำปีนะครับเนาะ
ครับ ครับ
คือผมจะเอามาขุนเป็นสายเนื้อต่อไปนะครับ
อืม ครับผม
ครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเอาผสมขายนะครับสร้างรายได้ต่อไปครับ
อืมครับอันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้อายุอยู่ประมาณ10เดือนครับ
มูนี่ 10 เดือน
ครับ8 ถึง 10 เดือนครับในงัวรุ่นนะครับผม
อืม เป็นวัวนมตัวเองเนาะ
ครับงัวนมตัวครับ
แล้วล่ามตัวนั้นเป็นวัวอย่างครับเนี่ย
ไอ้ห้าจะเป็นลูกผสมงัวนมแม่เป็นงัวนมครับแล้วก็ ใส่ชาวเล่ไปครับชาวเล่ไป
อ๋อครับ
จะตีเป็นสีนั่นนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ลูกผสมระหว่างวัวนมกับวัวบ้านเนี่ยคือ มันจะตีเป็นวัวอย่างเป็นห้อง
ตีเป็นงวนเนื้อเลยครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวปูนะครับตีเป็นงวนเนื้อไปเลยครับเป็นงวน
นะ อ๋อ แล้วมันสามารถให้นมได้ก่อน
คือนมได้ครับแต่อาจจะไม่ได้เต้าดีเต้าสายพันธุ์ของเปิ้ลโดยเฉพาะครับ
อ๋อครับอืมอันนี้เขาตีหูนี่เป็นห้องว่าเป็นอย่างไว้ครับเนี่ย
ใส่เบอร์โค้ดไว้ครับว่าวัวตัวนี้มาจากที่ไหนเนาะเป็นพันธุ์ประวัตินะครับ
อืม ครับ
ครับ
อืมมีกี่ตัวครับตึงหมดเลย
ตึงมดนี่มีอยู่10ตัวครับ
ครับ
10ตัวอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้คล้ายๆชาโลเล่เหมือนกันเนาะ
อันนี้เป็นบามันครับ
เป็นบราห์มันเหรอ
บามัน แม่เป็นบามันไทยใหญ่ครับแล้วก็ผมจะใส่อันนี้เป็นลูก
อืม
KF ครับ KF เพราะว่าแม่มันเป็นแม่ไทยใหญ่เนาะครับ
อ๋อ
ทำได้ประมาณนี้นะครับเนาะเป็นนี่ได้อยู่
กี่เดือนแล้วครับ
1 ปีครับ
ปี
1 ปี2 1 ปีครับผมตัวนี้นะ
เป็นอะไรอย่างก็สายพันธุ์นะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์บามันครับ
บราห์มัน
บามัน
ครับผม
ลูกผสมครับ
ส่วนสามตัวนี้อันนี้เป็น
อันนี้เป็น งัวพื้นเมืองผสม เป็นของพื้นเมืองบามันนะครับเนาะ
เป็นเมืองบราห์มัน
ครับผมก็จะเอามาผสมเป็นบามันเลือดร้อยเนาะลูกออกมาที่ได้ก็จะเป็นสีนี้เลยครับนี่เลยสีนี้เลย นี่ครับ
โลกนี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ได้4 เดือนครับ
4 เดือน
4 เดือน แล้วก็อันนี้กับบามัน
อันนี้คือปอกกับแม่มันกะ
ปัจจัยครับอันนี้เป็นสาวหมดเลย
มันใจกะ อ๋อเป็นสาว
สาวหมดเลยครับหัวสาวหมดเลย
หัวสาวหมดเลย
ผมจะเน้นผสมนะครับเนาะเน้นผสมเทียม
เน้นผสม ครับ คือฟาร์มของเขาเนี่ยคือ เป็นฟาร์มอะไรอย่างฟาร์มผสมเทียมก่อนหรือว่าเป็น
ครับเป็นฟาร์มผมจะเอา งัวไทยใหญ่นะครับงัวไทยใหญ่หรือว่างัวพื้นเมืองสายพันธุ์บามันนะครับเอามาผสม งัวบามันเลือดร้อยเนาะอยากให้ คนบ้านโฮ่งนะครับเห็นว่าการผสมเทียมเนี่ยกับลูกที่ได้ครับมันคุ้มค่าแล้วก็ราคาขายได้ดีกว่าครับผม
อาชีพหลักๆเขาเป็นไงครับ
อาชีพหลักผมเป็น เจ้าหน้าที่ดูสุขภาพสัตว์ครับของสหกรณ์โคนมบ้านโฮ่งนะครับ ครับดู
ก็คือที่เขาเนี่ยเลี้ยงวัวเนี่ยคืออาชีพเสริมเขา
ครับอาชีพเสริมครับนี่เป็นอาชีพเสริมครับ
อ๋อครับผมครับ ตัวใหญ่นี่ตอนกี่เดือนแล้วนี่ตัวสีแดงไง
อ๋อตัวใหญ่นี่ได้อยู่18 เดือนแล้วครับอันนี้ท้องแล้วครับ
18 เดือน ต้องแล้ว
ท้องแล้วครับอันนี้ท้องไอ้
อ๋อ
SK 520นะครับ
SK 520คือ
ครับผม เป็นบามันเลือดร้อยนะครับผม
SK นี่คืออย่างไร
เป็นชื่อพ่อครับครับในวงการงัวเนื้อเนี่ยครับ
อ๋อ เปิดจะหูจักอ๋อ
เปิ้นจะหู้จักเลยครับครับและอันนี้ก็ ลูกได้2 เดือนได้4 เดือนครับแม่มันก็อันนี้ก็ท้องแล้ว
ครับ ต้องแล้ว
ผมเพิ่งตรวจท้องไปเมื่อกี่วันเองอันนี้ก็ท้องสติงเลย์ครับ อันนี้2 ตัวนี้ไล่กันอาทิตย์เดียวครับ
ครับ แล้วส่วนมากจะเป็นงัวแม่มดกะคอกเนี่ย
ครับเป็นงัวแม่หมดครับ
ครับ แล้วปุ่นละครับสามตัวปุ่นไหนอย่างไร
งัว อันนี้ ผมเอามาเป็นอารมณ์เหมือนเช็คเกอร์นะครับเนาะ
ครับ
เช็คเกอร์ก็จะ เช็คสัตว์ว่า แม่ตัวไหนพร้อมผสมนะครับช่วยเราในการจับสัตว์ให้แม่นขึ้นนะครับ
ถ้าจีอี้เนี่ยตัวได้นะครับตัวสีขาวเอง
ไอตัวสีขาวนี่อยู่ประมาณ 22,000 ถึง 25,000 ครับตัวนี้นะครับ
ถ้าเป็นวัวนมแล้วครับ
ครับถ้าเป็นวัวนม วัวนมสาวที่ผมซื้อมานะครับอยู่ประมาณ 20,000 นะครับแต่ถ้าท้องไปประมาณ5 เดือน5 เดือนนี่ก็ประมาณ 45,000 ถึง 50,000 ครับ
อืม
ต่อตัวนะครับ
ต่อตัวครับผม
ครับเพราะว่า ถ้าสมมุติเขาเกิดลูกไปปุ๊บเนี่ยครับเขาก็สามารถสร้างรายได้ให้ฟาร์มที่เป็นรีดนมได้เลยครับ
อืม
ครับผม
แล้วฟาร์มของเขานี่ โฮงของเขาในส่วนมากจะเป็นการผสมผสานระหว่างเหล็
ครับการผสมผสานครับการ
กกับไม้เนาะ
ใช่ครับการผสมผสานกับเหล็กกับไม้เนาะ เพราะว่าประหยัดต้นทุนเรื่องประหยัดต้นทุนครับ
อืม ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ทั้งเหล็กไอ้อย่างกับแพง
อืม
<laughs> ครับ
ก็นี่โฮเซอร์ว่าเหล็กยังไงเขานี่เขามาแปลงเสริมผมก็ครับเหล็กนี่
ครับแปลงเสริมครับ
อ๋อ
อันนี้ผมออกแบบเองครับเพราะว่า บ้านผมมันมีโกดังหอมนะครับเนาะโกดังหอมแล้วก็ไม้มันเหลือผมก็เลยเอามาทำเองเอามาทั้งช่างไม้ทั้งช่างเหล็กเอามาผสมผสานกันครับ
อ๋อ ครับ ผสมผสานกันเนาะอืมครับผมครับ
ครับ
อืมแล้วไออาหารหลักๆนี่ครับเขาเอาอย่างเฮ้อเนี่ย
อา หารหลักๆผมก็จะเป็นทั้งฟาง
ครับ
แล้วก็แพงโกล่าครับ
ครับ
แพงโกล่าแล้วก็อาจจะมีจำพวกหญ้าโซก็จะเป็นหวานอิสราเอลนะครับแล้วก็
ครับ
เนเปีย
เนเปีย
นะครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็อาจจะมี <coughs> อาหารเสริมจำพวกพีมิกนะครับอันนี้ใช้ไปเยอะครับนิดเดียวครับผม
ครับ อืม
แล้วก็อาจจะมีแร่ธาตุผงเสริมเข้ามาครับ
ครับ อืม ครับของเขาปลูกเลยกะยาเนี่ย
ครับปลูกครับผมก็
เขาปลูกปกติเขาปลูกนี่เป็นอะไรครับ
ตั้งหน้านี่ก็จะเป็นหวานอิสราเอลนะครับเนาะข้อดีของมันคือโปรตีนสูง
ครับ
แล้วก็สามารถ ให้วัวนะครับตัดกินได้เลยครับไม่ต้องเอาไปโม่ครับเนาะคือเอาฮื้อแล้วก็
อืม
คือมันสามารถกินได้เลยครับกินได้เลยแล้วก็ไม่ต้องเอาไปเข้าเครื่องซับครับ
อืมครับ
คือตัดแล้วก็ให้กินสดได้เลย
ครับอันนี้เขาให้กินช่วงไหนครับยานี่
อันนี้ผมจะให้กินช่วงเช้าเนาะแล้วก็ช่วงเย็นครับ
อืม
ก็จะเป็นอาจจะเป็น ของแห้งก่อนครับของแห้งก่อนแล้วก็ขั้นกลางด้วยของสดเนาะแล้วก็ขั้นของแห้งกับกำเลยครับ
ครับ ครับ ครับก็แล้วแต่แต่ละฟาร์มเนาะเทคนิคเหมือนกัน
ครับแต่ละฟาร์มใช่ครับ
ครับผมอืมพื้นที่เท่าไหร่ครับประมาณ
พื้นที่ของฟาร์มตอนนี้ ทั้งหมดก็น่าจะอยู่ ประมาณ <coughs> 4 ไร่ครับ
4 ไร่
4 ไร่ครับผม
อืมครับวัวที่เขาเลี้ยงเนี่ยครับเขาขายจะได้ครับเขาขายเป็นรอบหรือว่าขายเป็นจะได้ครับ
มัน อย่างผมนะครับจะเป็นเลี้ยงแบบผสมผสานเนาะครับเลี้ยงผสมผสานขายทั้ง
ครับ
ในส่วนของวัวเนื้อสวยงามเนี่ยครับ ในส่วนของบามันตัวเนี้ยครับเนาะ
ครับ
ถ้าขายยานมไปประมาณ7 เดือนถึง8 เดือนนะครับ
อืม
ตอนนี้เขาก็มาขอซื้อละจริงๆก็จองไว้ครับตัวเนี้ย
ครับ
จองไว้อยู่ประมาณ 60,000
ตัวน้อยเนี่ยครับ
ครับตัวน้อยนี่นะครับ
อืม
นี่ครับ
ตัวนี้60,000
ครับตัวนี้ 60,000ครับ
อืม
60,000แล้วก็
ทำไมมันถึงราคาดีครับตัวนี้
ราคาดีเพราะว่าหนึ่งครับ เราสามารถเอาไปเลี้ยงเป็น บางคนเป็นเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อครับ
ครับ
ครับเลือดสูงขึ้นอย่างเงี้ยครับเอาไปจด F
อันนี้คือลักษณะเป็นจะได้เพราะตัวนี้นี่
ไอตัวนี้ลักษณะ
ถือว่า
จะเป็นบราห์มันนะครับเนาะอันนี้โล้นธรรมชาติครับโล้นธรรมชาติครับ
โลธรรมชาตินี่คืออะไรครับ
โล้นธรรมชาติก็บะมีเขาครับ
บอ
ครับบะมีเขาเลย
อืม
เพราะว่าป้อมันเป็นโล้นธรรมชาติครับ
อืม
นะครับ
บ่มีเขา
เชื่องครับ ชอบผม
บามานี่คือหูยาวปะเขาจะอะไร
อันนี้เป็นบามันนี่ก็จะเป็นลักษณะเลยครับที่หูยาวมันเป็นฮินูบาซินเนาะ
อ๋อบาซิน
ฮินูบาซินครับ
อืม
ฮินูบาซิน
อ๋อก็คือบามันนี่ก็คือบาเป็นตัวหูยาวเนาะ
ครับไม่ใช่หูยาวครับแต่ไอโครงสร้างของไอ
อืม
หูยาวนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้แต่จะผอมเนาะเน้นหุ่น
ครับ
ครับแล้วก็แต่ถ้าเป็นบามันก็จะเป็นสีนี้เลยครับทรงนี้เลยครับ
บราซิลนี่มันจะมีโค้งเนาะ
ครับมันจะมีโค้งแล้วแต่โหนกนี่มันจะนูนขึ้นมาครับ
อืมครับ
นูบาซินนะ
อืมบรามันนี่ก็จะเป็นประเภทเนื้อหนัง
ครับประเภทเนื้อหนัง
อืม
ครับเนื้อหนังเป็นหลัก
ครับ
ไอตัวนี้ เป็นงัวตัวแรกของฟาร์มผมเนาะผมก็ตอนแรกเขามาขอซื้อละตัวนี้นะ100,000ผมมาขายเพราะว่า ผูกพัน
อ่า
<laughs> ผูกพัน
เป็นตัวตั้งต้นเลยเนาะ
เป็นตัวตั้งต้นครับตัวตั้งต้นแล้วก็เชื่องเลี้ยงได้
ครับ มี ได้หลายตัวแล้วครับตัวนี้
อันนี้กำลังเป็นงัวสาวครับ
อ๋อกำลังเป็นของสาว
เลี้ยงตั้งแต่น้อยเลยตั้งแต่ผสมมา
อ๋อ ครับ
ครับ อยู่ในท้องมา9 เดือนกว่าจะเลี้ยงเนี่ยผมเลี้ยงมา3 ปี
อ๋อตอนไหนแล้วครับตัวนี้
ตอนนี้ ผมยังมาขายครับยังมาขายแต่เขามาลู่ซื้อเป็นแสนนะครับก็มาขาย
อ๋อ บักขายเต้เนาะ
ครับเพราะว่า
ผูกพัน
ผูกพันหัก <laughs> เพราะผมกำลังจะพัฒนาสายพันธุ์ของเปิ้ลตัว
<laughs> ครับ
ครับว่าตัวนี้เปิ้ล
อืม
ก็ได้สูงเนาะแล้วก็ความลึกเปิ้ลยังบ่ค่อยพอใจผมก็เลยเอาป่อลึกใส่หน่อยครับ
อืม ครับอันนี้ก็เหมือนแม่ลูกกันเหมือนกันเนาะตัวแดงครับตัวนี้
ครับอันนี้ ครับเหมือนแม่ลูกแต่อันนี้แม่เป็นสีนี่นะครับ
<laughs> ครับ
ตัวนี้คือลูกดีมากครับคือลูกทุกปี
อ๋อ กะ
ครับตัวนี้ลูกทุกปีเลย
กี่ตัวละตัวนี้ให้ลูกมา
อันนี้ในท้องนี่ท้องที่4ละ
ต้องสี่แล้วครับอืม
ครับ อันนี้ลูกเปิ้ลตอนแรกผมใส่เช้าเล่ไปก็ได้ขายไปละ
ครับ
ลูกเปิ้ลได้ขายดีครับตัวนี้
อืม
ข้อดีของเปิ้ลคือเปิ้ลฮื้อลูกได้ตามป่อเปิ้ลเลย
การ
ครับ
อ๋อตอนนี้เขาก็ผสมเทียมเองตัวเอง
ครับผสมเทียมเองตัวครับ
อ๋อเดี๋ยววันนี้จะมีผสมเทียมเมื่อพอกันก็จะได้ครับ
ครับผมวันนี้ยังมีผสมเทียมในงวนนมให้ดูครับวันนี้
อ๋อเชิญเลยครับแล้วตัวได้ดีครับ
ครับเพราะ นะครับ
เขาเริ่มเลยก่อนหรือว่าจะได้ เริ่มเลยได้ก่อน
เริ่มเลยก็ได้ครับผม
หรือเขาต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนครับ
ไอตัวนี้เดี๋ยวผมจะต้องมัดมันก่อนเนาะ
อ๋อเลยครับ
ผมจะผสมตัวนี้ก่อนครับ
ครับผมเลยเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการผสมเทียมของฟาร์ม
ครับ
บามันเนาะ
ครับ บามันบ้านโฮ่งครับผม
บามันบ้านโฮ่งนะครับ
ครับเพราะว่า ผมก็จะมัดก่อนเนาะ
ครับ
ว่างวนมเปิ้ลข้อดีของเปิ้ลเปิ้ลมาเตะ
อื
<laughs> เปิ้ลมาเตะครับเหมือนงนเนื้อเนาะครับเพราะงนเนื้อต้องเข้าซองอย่างงนมมัดก็
ม ครับ อืม
อาจจะ มัดได้แล้วก็สามารถผสมได้เลยครับ
อืมครับผมครับ คือการผสมเทียมนี่ขึ้นอยู่กับตัวใดพร้อมบ่พร้อมเนาะ
ใช่ครับ
เขาดูจะได้ครับถ้ามันพร้อมแล้วเนี่ย
มันพร้อมลักษณะของมันจะไล่ขึ้นทับตัวอื่นนะครับ
อ๋อครับ
ไล่ขึ้นทับตัวอื่นเนาะ
วันนี้จะผสมของอะไรอย่างครับ
ผมจะใช้ของน้ำเจือกลมเนาะ
กลม
ครับ เจือกลมปศุสัตว์
ครับ เป็นวัวนมเนี่ยกะที่น้ำเชื้อมันอ๋อ
เป็นวัวนมนะครับเป็นวัวนม ครับที่ของกรมปศุสัตว์เปิ้ล มีน้ำเจือฮื้อนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นทางผสมเทียมนะครับ
ครับผม
ทางผสมเทียม
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นนี่อยู่ประมาณ37ถึง37องศานะครับเนาะบ่เกิน40นะครับ
ครับ อืม
อันนี้เป็นไนโตรเจนเหลวนะครับที่เก็บน้ำเชื้อนะครับ
ครับ
อันนี้เขาจะวอร์มน้ำเจือก่อนนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็น พลาสติกชีทนะครับ อันนี้เราจะวอร์มอยู่ที่ 30-40 วินะครับเนาะ
ครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นถุงมือผสมเทียม นะครับ
จะเป็นยาวแขนยาวเนาะ
ใช่ครับแขนยาวครับ
อืม อ๋อต้องล้วงเข้าไปลึกเหรอครับ
ประมาณเกินศอกประมาณนี้ครับเพราะระบบสืบพันธุ์เปิ้ลจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ อืม
นี่ก็เป็นปืนผสมเทียมนะครับ
ครับ
ขออนุญาตใช้มือนะ
อ่า
<laughs> ปกติ ครับ
นี่เป็นวัวเฮาเนาะ
เป็นวัวเฮาครับผม อันนี้เป็นน้ำเจือกรมปศุสัตว์นะครับเป็น
ครับผม
GH397 นะครับ
อืม คือแท่งนี่เขาจะ ฝังไปเลยครับแท่งตัวเนี้ยหรือว่าจะได้ครับ
ฝังไปในนี่นะครับแต่ว่าเขาก็จะปล่อยเนาะ ปล่อย นะครับมันจะมีช่องอยู่ครับ มันจะมีรูอยู่เนาะ
อ๋อ ครับ
นะครับ ผมจะผสมเทียมตัวนี้โอเคนี่พร้อมแล้วครับพร้อมผสมเทียมแล้ว
อืม ครับผม ครับ โลกถ่ายรูป ถ่ายรูปตอนเขาล้วงผสมเทียมให้พ่อหน่อย เร็วๆมาเร็วๆมาเร็ว
ครับนี่ก็เป็นการผสมเทียมนะครับเนาะ
ๆตรงนี้ ครับผม อืมเอาขี้มันออก
เอาขี้มันออกครับ
อืม
เราจะล้วงตรงตูดนะครับไม่ใช่
ครับ
อวัยวะมันเนาะครับ
อ๋อตรงตูดครับ
ครับ
อ๋อเนี่ยผสมเทียมนี่คือเขาต้องตรงตูดครับ
ครับล้วงตรงตูดครับแล้วก็แต่ว่าเราจะสอดแค่แท่งตัวนี้เข้าไปในอวัยวะเปิ้ลเนาะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
นะครับเราก็จะสอดเข้าไปในนี้เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ ผสมเทียมไป นะครับ
อืม
การผสมเทียมขึ้นอยู่กับความชำนาญนะครับและของแต่ละคนนะครับ
ครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วครับการผสมเทียมเสร็จเรียบร้อยครับ
อ๋อ แค่นี้
แค่นี้ครับผม
อ๋อมัน
เรียบร้อย
ปัญหาว่าใจ กี่ปริมาณน้ำเชื้อนี่กี่ต่อได้ครับ
น้ำ เชื้อนี่อยู่ประมาณอันนี้หลอด 0.25 ครับผม
อืม
ครับใจนิดเดียวครับปริมาณของมันนะครับ
นิดเดียว ครับผม
ใจนิดเดียวแต่น้ำเชื้อของเปิ้ลนะครับน้ำเชื้อของเปิ้ลที่อยู่ในหลอดนะครับ
ครับ ครับ
เยอะเยอะมากครับ
อืม แล้วเขาจะหูได้ไดครับว่ามันติดหรือไม่ติดเนี่ยครับ
มันติดหรือบ่ติดหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าเราผสมไปวันนี้ครับเรานับรอบเนาะการตกไข่ของมันเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มันก็ถ้าสมมุติว่ามันบ่ติดอีกประมาณ21วัน มันก็จะกลับสัตว์แถมรอบหนึ่ง
อืม
ครับผม
นี่คืออาการของการยำปติดเตอร์
ครับยังบ่ติดเลยครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันติดเนี่ยครับ
อ๋อ
อาจจะ มันมีการแสดงอาการแบบสัตว์เลยคือปกติมันมีกระวนกระวายไงครับ
อืม ครับ
แต่เราก็ต้องล้วงตรวจท้องนะครับเพื่อความชัวร์เนาะ
อืมครับผม
ครับเพื่อความชัวร์ของเปิ้ล
ครับ
นะครับ
อืมเสร็จแล้วเขาก็จะปล่อยแล้วเนาะ
ครับก็จะปล่อยแล้วครับ
อืม ก็คือปล่อยปกติเลย
ปล่อยปกติครับผมเดี๋ยวผมก็จะ
อืม
ดึงแม่เปิ้ลเพราะแม่เปิ้ลยังแบบให้เกย เขากำลังเอาเข้ามาครับ
อืมครับ ก็คือนี่เป็นครั้งแรกเสียสาวครั้งแรก
แม่นเสียสาวครั้งแรกครับของเปิ้ล
<laughs>
<laughs> ไปเลยครับผมเรียบร้อยครับ
อืมเรียบร้อย สบายตัวไป ตัวนั้นก็ผสมแล้วเนาะตัวดำนั้น
ตัวนั้นผสมไปแล้วครับตัวนั้นผสมไปแล้ว
ตัวนั้นก็งัวอย่างครับงัวนมนะ
อ้างของงัวนมเหมือนกันครับ
แต่สีมันดำล้วน
ครับสีมันดำล้วน
อ๋อ
ครับ ส่วนใหญ่ที่ผมจะเลี้ยงเนาะยิ่งตัวน้อยครับ
ครับ
แต่พันธุกรรมของเปิ้ลนมเปิ้ลหนัก ครับ
อืมครับ
กินน้อยนมเยอะ
อืมครับผม นอกจาก การผสมเทียม แล้วเขาต้องมีอย่างไรบ้างครับนอกจากผสมเทียมแล้วเนี่ย
การผสมเทียมเขาก็จะมีโปรแกรมนะครับเนาะในการทำวัคซีนนะครับ
อ๋อ
วัคซีนพวกปากเท้าเปื่อยไงครับ
ครับ
ปากเท้าเปื่อยนี่เปิ้ลจะฉีดทุกๆปีหนึ่งฉีด3ครั้งนะครับ
ปีละสามครั้ง
3ครั้ง ครับผม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันมีโรควิบัติใหม่ของวงการงัวนะครับ
ครับ
ก็คือโรค lumpy skin เนาะ
เนาะลำปีที่เพิ่ง
ครับ
เมื่อไม่นานนี้เนาะ
ครับที่เป็นไปนะครับ
ครับผมอืม
ครับ อันนี้ต้องระวังคนเลี้ยงงัวนะครับต้องระวัง
ครับ
นะครับเพราะว่าในส่วนของงัวเนื้อเนี่ยครับถ้ามันเป็นมาปุ๊บแบบสีมันอาจจะบางงาม
อืม อืมครับ
สีมันอาจจะบางงาม
ครับ
แล้วก็ลูกก็จะป่วยหยุดชะงักในการเจริญเติบโตนะครับ
อืม ครับ ของเขานี่เขาผสมเทียมนี่เขา ทำเฉพาะของเขาหรือว่าเรารับผสมเทียมตัว
รับผสมเทียมตัวครับรับผสมเทียมในจังหวัดลำพูนนะครับทั้งหมดเลย
อืม ในจังหวัดลำพูนเนาะครับอืมครับผมรายได้ครับรายได้เป็นได้บ้างครับเดือนที่ผ่านมา
ครับผม ครับ รายได้เฉพาะฟาร์มนะครับ
ครับผม
เพราะฟาร์มของผมทั้งขายขี้วัวนะครับเนาะรายเดือนก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 นะครับ
40,000
ต่อปีนะครับ
ต่อปีนะครับ
ครับต่อปีแล้วก็ งัวหมุนเวียนก็อยู่ประมาณ 100,000 ถึง 150,000 นะครับ
อืมรวมเฉลี่ยแล้วตกประมาณเท่าไหร่ครับรวม ทั้งหมดเลย
ประมาณต่อปีนี่อยู่ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ครับผม
อืมครับผม
ของผมนะเพราะว่างัวผมเข้าออกตลอดอยู่ละ
อ๋อของเขาแบบซื้อมา
ครับ ครับ
ขุนเนาะ
มาขุนแล้วก็มีทั้งหลายรูปแบบนะครับ
หลายรูปแบบอืม
รูปแบบ
ครับผมครับ
แต่จะอนุรักษ์ของบราห์มันแดงเป็นหลักครับผมกำลัง
อืมที่เขากำลังจะ
ครับ
ทำสร้างสายพันธุ์ขึ้นมาเนี่ยเนาะ
ครับพัฒนา
พัฒนาอืม
ครับพัฒนา
เป็นส่วนใหญ่เป็นบราห์มัน
บราห์มันครับ
บราห์มันแดงนี่กะ
บราห์มันแดงเป็นหลักครับผม
อืม ทำไมถึงต้องสีแดงครับเขาชอบกะเขาว่าอะไร
ครับอันนี้ด้วยความชอบนะครับ
อืม
ความชอบผมเชื่อว่าความชอบของเขานะครับมันจะทำไปให้ มันทำแล้วมันมีความสุขเนาะ
ครับ
ความชอบแล้วรายได้มันจะมาเองครับ
อืม อืมครับผมครับในส่วนของรายได้ไปแล้วแล้วส่วนของต้นทุนครับต้นทุนนี่เขากล้าใช้จ่ายในส่วนของต้นทุนนี่เขามีใช้จ่ายอย่างไปพ่องครับ
ก็จะเป็นจำพวกปุ๋ยนะครับ
ครับ
พวกปุ๋ยก็จะอยู่ที่ ต่อปีเนาะต่อปีกับปุ๋ยที่ใส่พวกหญ้านะครับที่ผมเอาฮื้องัวนะครับเนาะ
ครับ อืม
ก็อยู่ที่ประมาณ10,000ครับ
อืมต่อปีกะ
10,000ถึง 20,000ต่อปีครับ
อ๋อ
แล้วก็อาจจะมีจำพวกฟางเสริมเข้ามาครับ
ฟางนี่เนาะครับอ๋อ
ครับ อันนี้ใช้ไปเยอะครับเพราะว่าในส่วนตัวของผมผมปลูกแพงโกล่าอยู่ละ
ครับ อ๋อครับ
ครับ
เขาปลูกหญ้าอย่างพ่องครับเนี่ย
ผมปลูกอยู่3สายพันธุ์นะครับตอนนี้นะที่เลี้ยงงัวนะครับก็จะมีทั้งแพงโกล่านะครับแล้วก็หวานอิสราเอล
ครับ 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 ครับ
แล้วก็อาจจะมีเนเปียครับ
อืมแต่เขาก็ปลูกที่อื่นตัวเนาะไม่ได้แค่ที่นี่เนาะ
ใช่ครับมาได้แค่ที่นี่ครับ
อืมครับเขามีทั้งหมดกี่ล็อกครับนี่ตอนนี้
มีอยู่5ล็อกครับ
ห้าล็อก
ครับผม
อืม
5ล็อก
วัวเขาเลี้ยงที่นี่ที่เดียวก็ครับหรือว่าเขามีที่อื่นด้วย
ผมก็จะอาจจะเหมือนฝากมันเลี้ยงตัวเองครับกรณีก่อนที่จะเอาเข้ามาที่นี่เนาะ
อืม ครับ
ครับเพราะว่าที่นี่ผมจะดูแค่ประมาณนี้ครับจะเอาไปเยอะละเพราะว่า
อืม อืม
ของผมมีงานประจำตัวเองครับ
ครับ
อันนี้เป็นอาชีพเสริมเนาะ
ครับอืม
ครับ อาชีพเสริมของผม
ครับ แล้วการจัดการของฟาร์มเขานี่เขาอย่างไรพ่องเนี่ย
การจัดการของฟาร์มตั้งแต่เช้านะครับเนาะผมก็จะตื่นมาเอาหญ้าฮื้อนะครับนะก่อนที่ผมจะไปทำงานประจำเนาะ
ครับ อืม
ผมจะเอาหญ้าฮื้อแล้วก็อาจจะมี เก็บขี้นะครับเก็บขี้อาจจะเป็นเก็บตอนเย็นนะครับเก็บตอนเย็นเอาไปทางหลังคอกเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะมีการตักใส่กระสอบนะครับ
อืม
ตักใส่กระสอบเป็นขี้วัวขายไปนะครับอยู่ตรงนู้น
อืม ครับผม ครับ อ๋อขี้วัวขาย
ครับ
ขี้วัวขายกระสอบอะไรครับ
ขายอยู่ถ้าส่งฮื้อกับประมาณ25 บาทครับ25 บาทถ้ามารับที่นี่ก็ประมาณ20
อืม
บาท ครับผม
อืมครับผม แล้วยัง ยังสมมติตัวเนี้ยสมมติ ตัวตีว่าตะกี้นี้เป็นเฮือตัวใดก็ 60,000
ตัวนี้ครับตัวนี้อยู่60,000ครับถ้ายานมนะ
อืม
ยานม
เขาจะขาย ต่อเมื่อมันยานม
ครับมันยานมครับเพราะว่าตอนนี้เปิ้ลยังกินนมแม่มันอยู่เนาะ
ครับ
ครับอันนี้มันจะใบใหญ่ครับ
อืม ยานมนี่คือมันสักกี่เดือนนะครับถึงยา
ยานมก็จริงๆงัวเนื้อ6 เดือนเนาะครับงัวเนื้อ6 เดือนแล้วก็ผมก็จะเลี้ยงก่อนที่เปิ้ลจะเปลี่ยนเป็นอาหารหยาบอะครับ
ครับ
อาหารหยาบกินได้ 100% นะครับเนาะเพราะช่วงนั้นมันจะมีการ
อื ม
น้ำหนักมันจะลดพ่องไงครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างเปิ้ลซื้อไปยานมไปปุ๊บเงี้ยครับบางคนเปิ้ลอาจจะยังปรับบัตตันนะครับ
ครับ
น้ำหนักเปิ้ลก็จะหายพ่องไงครับ
งามดีเหมือนตัวนี้นะ
ครับ
อืมมีคนมาเอาหรือยังครับตัวนี้จองไว้ยังเนี่ย
ตัวนี้ตอนนี้ผมมีคนมาลู่กันนะครับตักมาตลอดเนาะแต่ว่า
อ๋อ
ผมยังจะเก็บไว้อยู่นะตัวนี้นะ <laughs> ครับ
หน้าเก็บอยู่ครับตัวนี้
น่าเก็บครับตัวนี้ เพราะว่าโครงสร้างเปิ้ลได้ครับแล้วเปิ้ลเชื่องขนาดเลย
<laughs> ครับแม่น อืมครับผม สุดท้ายละ ถ้า คนที่เปิ้นสนใจอยากจะเลี้ยงวัวอย่างเฮาเนี่ยครับ
ครับ
เฮาต้องเตรียมตัวอย่างจะได้พ้องครับ
อ๋อการเลี้ยงวัวแรกๆนะครับหนึ่งนะอันดับแรกหนึ่งใจรักครับ
อืม
ใจรักก่อนแล้วก็จะมีต้นทุนมาเป็นหลักนะครับเนาะ
ครับ
ต้นทุนเป็นหลักแล้วก็ต้องศึกษาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะว่าการเลี้ยงวัวยังไงครับเดี๋ยวนี้บางคนอาจจะมีเงินก็จริงนะครับแต่ว่ายังไม่รู้นิสัยเปิ้ลในการเลี้ยงของเปิ้ลว่าเปิ้ลอยู่อย่างใดเนาะครับเราก็ต้องศึกษาเปิ้ลจริงๆหรือไม่ก็
ครับ อืม ครับ
อาจจะซื้องัว พวกพื้นเมืองมาลองเลี้ยงก่อนนะครับก่อนที่จะไปเลี้ยงระบบ อันนี้นะครับเนาะระบบเต็มนะครับ
อืมครับ ครับแล้วโทษครับเอาเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับของเขาในส่วนของเขา
ตอนนี้ผมเลี้ยงมาประมาณ3 ปีแล้วครับ
3 ปีเนาะ
3 ปี
แล้วสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ในคนควรจะเลี้ยงสักกี่ตัวก่อนเลี้ยง
ต้องดูแปลงหญ้านะครับว่าเปิ้ลจะเอาไปเลี้ยงแบบไหนเนาะครับถ้าเลี้ยงแบบปล่อยแปลงหญ้าหรือว่าเล็มหญ้าไงครับก็จะเลี้ยงอยู่แบบเกิน4
อืม
ตัวนะครับ
อืมครับผมครับ
ถ้าบัจจัยอาชีพหลักเนาะครับอาจจะเป็นเงินออมไปบ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับผม
อย่างผม มีทั้งอาชีพหลักอาชีพรองนะครับ
อืม
ก็จะได้ดูว่าเขามีเวลากับเปิ้ลมากแค่ไหนเพราะการเลี้ยงวัวต้องมีเวลาให้เปิ้ลนะครับต้องมีเวลาให้เปิ้ลเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ การเลี้ยงวัว เป็นจะได้บ้างครับ
การเลี้ยงวัว มีความสุขดีครับเพราะว่าตอนแรกๆอาจจะมีปัญหาหน่อยเรื่องการเลี้ยงวัวนะครับว่าการเลี้ยงวัวแรกๆได้มีปัญหาทุกคนแน่นอนครับเพราะว่าถึงแม้ผมว่าจะจบทางด้านสัตว์มาโดยตรงนะครับผมก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงมันโดยตรงนะครับ
ครับ
ผมมาเลี้ยงปุ๊บตอนแรกก็เอามาลงปุ๊บยังบ่าชินกับพื้นที่ครับตื้น
อืม
รุดหายไป2 ติด
อ๋อ
<laughs> รุดหายไป2 ติดกว่าจะไปตัวได้
ครับ
ก็เอาลำบากเหมือนกันครับ
การเลี้ยงวัวได้ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีกว่าครับ
ตอนหน้าตอนนี้นะครับการเลี้ยงอาชีพวัวคือตอนนี้ดีมากครับ
อืม
เพราะว่าราคาวัวเปิ้ลมันนึงมีพ่อค้ามาถามตลอดเลยครับพ่อค้าแล้วก็คนรักวัวสวยงามครับเขาเปิ้ลชอบเปิ้ลตึงเสาะหาครับ
อืม ครับ
ครับ อาชีพก็ โอเคครับตอนนี้การเลี้ยงวัวดีมากเลยครับเป็นที่ยอมรับข
อืม
องวัยรุ่นที่อยากเลี้ยงวัวครับบางคนเปิ้ลเดี๋ยวนี้
อืม
ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้เลยครับก็อยากจะกลับมาทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทำงานที่บ้านก็อาชีพแรกที่คนกึดก็คือการเลี้ยงวัวนะครับ
อืมสุดท้ายครับเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับก็ขอขอบคุณ น้อง
น้องโน่ครับผม
โน่ครับที่มาให้
ครับผม
ความรู้เนาะแล้วก็ปาเฮามาดูการผสมเทียมของวัวนม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ